ก็ดูไงอ่ะ
เห็ดตับเต่านะครับ
ใช่ค่ะแก่แล้ว
ฮะ
แก่มากเลยค่ะเอาไปเป็นเชื้อได้
เกลียดได้แล้วเหรอ
ค่ะ
กินไม่ได้แล้วใช่ไหม
ให้เห็นมือก็พอแล้ว
มาเจอเห็ดตับเต่าดำนะคะ เราตามหามานานแล้วค่ะดอกใหญ่มากค่ะ
อ๋อเห็ดตับเต่าเหรอ แต่ว่ากินไม่ได้แล้วนะ
กินได้ค่ะ กินไม่ได้แล้ว มันนิ่มแล้วค่ะพ่อ
อ๋อ
มาเจอตอนแก่อุ้ยแสดงว่าของต้องเดินเข้าไปหาข้างในนั้นน่าจะมีนะคะพ่อ
อืม ไม่มีแล้วตรงนี้
พ่อดูหมดแล้วเหรอคะ
มันอยู่ในหย่อมเนี้ย
เห็ดตับเต่าค่ะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ไปเจอที่สวนลุงมานะคะ ดอกใหญ่มาก แก่แล้วนะคะ เอาไว้ทำเชื้อค่ะ เป็นเชื้อได้อย่างดีเลยค่ะ ชอบมากเลย นี่เราจะพามาราดเชื้อเห็ดตับเต่ากันนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ
ป้าแตจะพามาลงเชื้อเห็ดตับเต่ากันนะคะ
อะไร
โดยนำเห็ดที่ได้มาขยำผสมกับน้ำ แต่ต้องเป็นน้ำที่ไม่มีสารคลอรีนนะคะ แล้วก็ราดให้ทั่วบริเวณโคนต้นไม้ หลังจากนั้นก็ให้รดน้ำให้ชุ่มอยู่เสมอ แล้วเราจะมาติดตามผลในคลิปต่อไปนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องป้าแตพาลุยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ